ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะเหมยฟ้ารายงานตัวนะคะอ่าผู้เปิดโอกาสให้รู้จักกับ อาร์ เอฟ สาม ก็แม่บ้านตุ๊กนะคะ แล้วก็อยู่ใต้สายงานของพี่โบพี่แดงนะคะ แล้วก็มาดามคิตตี้คนสวยนะคะเออ้
เย
เสียงดังดีไหมคะ
นี่
เอาอย่างนี้เลยเนาะอย่าว่าเหมยดูดนะเหมยเป็นคนเสียงดังจริงๆค่ะ แต่ฟังชัดนะคะ ยิ่งด่าคนยิ่งชัดเลยค่ะ ล้อเล่นค่ะหยอกหยอกนะคะ ก็มีการหยอกนิดหน่อยเนาะเพื่อจะไม่ให้ง่วง ทุกคนต้องหิวแล้วมันจะบ่ายโมงแล้วนะคะเหมยก็หิวนะคะ ตอนนี้ก็ นะคะเออเดี๋ยววันนี้เหมยจะขออนุญาตแบ่งปันเกี่ยวกับอ่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเราเกี่ยวกับอ่า อะไรนะผลิตภัณฑ์ที่มันไปฟื้นฟูปรับสภาพร่างกายของเรากับ อาร์ เอฟ สาม ของเรานะคะ วันนี้เหมยจะมาพูดเกี่ยวกับขมิ้นขาว ขมิ้นขาวช่วยอะไรบ้างนึกก่อนหน้านั้นไม่เคยดูตอนนี้ขอดูนะคะ ต้องใส่แว่นนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นไม่เคยดูเลย โดนแบบว่าติดปีกค่ะ ติดปีกวันนี้ก็เลยต้องทำให้ได้ ผู้นำบอกว่าเหมยต้องทำให้ได้ อืมนะคะ มี F เอฟ ซี ของเหมยหลายคนเลยนะคะ ที่อยู่ในนี้เจอหน้าโอ้โหรีบจับมือ second hand ว่าสั่น second hand second hand แปลว่า second hand สวัสดีเจ้าคุณอะเหนือเลยอ่ะเขาเรื่องระบาดที่นี่มา คือว่าอัน
ไปทุกภาคเลยเอา
เอาไปทุกภาคเลย คือว่าขมิ้นค่ะอ้าวนั่นไปภาษาอีสานระบาดที่นี่ ขมิ้นขาวนะคะ คือขับลมในขับลมในลำไส้ป้องกันมะเร็งนี่ อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเหมือนเป็นมะเร็งนะคะ เหมือนประทับใจมากกับ อาร์ เอฟ สาม เพราะเหมยรู้ว่าเหมยจะต้องอยู่อีกอย่างน้อยๆก็ ยี่สิบ ปีนะคะ ตอนนี้จะ ห้าสิบ แล้ว ยี่สิบ ปีขอแค่ เจ็ดสิบ ก็พอ เลยไปมันเหนื่อยนะคะ อยู่นานแล้วมันเหนื่อยนะคะ ขอทำอีกแค่ ยี่สิบ ปีนะคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
กิน อาร์ เอฟสามแล้วไม่
อันนี้แปดสิบ
อ๋อแปดสิบไม่เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้โหคุณ
ผู้กองจะอยู่ร้อยยี่สิบปี
ว้าว ไม่เอามันเหนื่อยนานขี้เกียจ แมนบอต่อบัดนี้นี่อันเพื่อนประกันมะเร็งเออมะเร็งแล้วบัดนี้ฤทธิ์กระตุ้นซอยการหลั่งไหลของน้ำดีอันนั้นไปภาษาอีสาน โอ้ย
ว่าไปว่าไป
เอา
โลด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 
ฟังฟังฟังได้บ่พี่น้องฟังได้บ่ ฟังได้บ่เอาเอา มันเป็นจังสั้นไปแล้วจักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้นี่ นะเพิ่นว่าขมิ้นขาวขับลมในลำไส้ป้องกันมะเร็งอ่าเหมยมากมากหลายมากอีหลี เป็นฤทธิ์ซอยกระตุ้นการหลั่งไหลของน้ำดี น้ำดีมันเกิดจากอีหยังเข้าไปอันขี่อันเหี่ยวแม่นบ่นั่นบอกภาษาอีสานมันก็หยาบจักนิดนึงเออแล้วบัดนี้พอเฮาอันปุ๊บมันก็สิเป็นอันถุงน้ำดีพวกเฮาจะป่วยฮู้จักโตกันบ่ว่าป่วยเป็นถุงน้ำดีเป็นเพราะอีหยังเฮาไปอันฉี่อันเหี่ยวกันแม่นบ่บัดนี้พอพอตัวนี้ไปหายอ้าวต่อบัดที่นี่ในการรักษานิ้วนิ้วในถุงน้ำดีเด้อโรคกระเพาะอีกบัดที่นี่ฮะ นิ้ว โอ้ยมีผู้ คนเจ้าคนเจ้าบัดที่นี่โรคกระเพาะอีกพี่น้องบัดที่นี่ ผู้ใดสิเชื่อว่าครีมกระปุกซ้ำนี่สิรักษาได้ตั้งหนึ่งร้อยสามสิบแปดโรคว่าซั่น ไปบอกผู้ใดสู้ฟังก็บ่มีผู้ใดเสียอ่ะบ่เสียบ่เป็นหยังเจ้าลองใส่เบิ่งหายแล้วอย่ามาว่ากันเด้บัดที่นี่หนูก็เลยว่าจังซี่ ผู้ใดอยากหายก็ก็ใส่ผู้ใดบ่อยากหายก็บ่ต้องใส่บ่ได้เงือดได้งอแต่ว่าก็งอขายอยู่หรอกว่า บ่ได้ขายแต่ว่าแม่นอยู่แต่หนูก็เว้าไปสั่นละหยอดหยอดเล่าซื่อๆบัดเดี๋ยวเราก็ซื้อคือเก่าเพราะเราอยากหายเขาเรื่องต่อพี่น้องเขาเรื่องต่อ อ่ารักษานิ่วในถุงน้ำดีเซ็ตในโรคกระเพาะก็เซ็ตบัดที่นี่มาช่วยขับลมในท้องอืดผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้อเวลาอยากตดก็บ่ตดผอืดผอมอยากเลิกก็บ่เออบ่เลิกแม่นบ่พอเฮากินใส่ตัวนี้ไปแล้วทั้งตดทั้งเลิกบัดนี้มาพร้อมกันโลดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดบัดนี้เอา มันมาพร้อมกันเลยบัดที่นี่เอาต้องยอมรับความจริงเฮาใส่ไปแล้วเฮาอย่าไปปฏิเสธมันเพราะว่าบ่ว่าใส่ไปแล้วมันสิเศร้ามันสิหายแม่นบ่เอ้ยเนี่ยเป็นอีหยังบัดที่นี่ เว้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือนี่สิล่ำให้เบิ่งเด้อโอ้ยแล้วเนาะอ้ออ้ออ้อว่าซั่นเด้ขมิ้นขาวจบเลยเด้อบัดที่นี่ จับใจความได้บ่พี่น้องข้อแรกก็คือป้องกันมะเร็งข้อที่สองอ่ากระตุ้นรังของน้ำดีข้อที่สามก็คือโรคกระเพาะข้อที่สี่ก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะจำได้แล้วเนาะอ่านหลายคนแล้วเสริมซื่อๆดอกว่า เป็นว่า บัดนี้สิมาฮอดอันลากปลาไหลเผือกพุ่นนะผู้ชายพุ่นเด้อ ในห้องนี้มีผู้ชายจักคนเนาะบัดนี้ หนึ่งสองผู้หนึ่งนั่งหลับบัดที่นี่เอาถือกล้อง รับกล้องถือกล้องกล้องบัดที่นี่ โอ้ยอัจฉริยะเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออัพไล่เอา โอ้ยว่าม่วนปานนี้เพิ่นยังหลับ ถ้าแม่นข่อยอ้อยอ้อย
อุ้ยไม่หลับแล้วเขามองแล้ว
เราสิบ่เป็น เออเออ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะบัดนี้หนูสิมาเว้าเรื่องปลาไหลเผือกปลาไหลเผือกมันอันซอยอีหยังเฮาได้แน่ อ่าออกฤทธิ์กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชาย เออนี่มองสำคัญจังใดล่ะ มันกระตุ้นแล้วจังใดอาจคือนั่งหลับ เขาสิว่าขี้เมาบ่มีประสิทธิภาพกระตุ้นเราต้องต้องตึ๊กจังซี่ว่าแบบนี้แม่นบ่ก็คือกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศใส่ อ่าคันผู้หญิงไปใส่มันก็สิกระตุ้นคือกัน มันก็สิจูนหากันเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ทุกรู
ฮะ ผู้หญิงใส่หมองใดไปลู่ ได้ปะ
ที่ที่มีรู
อ่า มองใดมีลูกไปเบิดเพิ่นว่าสิไปหมองลูกนี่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 ได้มองทุกลูกผู้ชายก็มีคือกันยกเว้นลูกหนึ่งบ่มี แต่ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบอกพื้นฮอร์โมนเพศชายแล้วแล้วบัดที่นี้เฮามา อ่ะ กระตุ้น <laughs> อย่างธรรมดาเฮาบัดที่นี่ หัวหรือไห้เดี๋ยวนี้เอาเบิ่งไห้แต่บัดที่นี่ฮะเบิ่งคือซ่องไห้แต่บัดนี้โอ้ยอย่าไห้อย่าไห้ บัดนี้ กระตุ้นฮอร์โมนเพศชายบ่พอเด้ไอ้ บ่พอ พันเสริมอันนี้หยังก็ความนมอยากนมบ่ไอ้
ยา
ตะกี้ข่อยพ่อเจ้าหน้าดำดำเด้
แมน
เดี๋ยวนี้เจ้าคือขาวแท้
แน่
แม่นอันนี้บ่
แมนครับสองตัว้เลย
เฮ ย รอพร้อมขาวพร้อม
ตรงไหนตรงไหน
ตะกี้เรา ฮะ มองนั่นละอืม
หล่อตรงไหน
มองนั่นละ
ลึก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 
อยากเบิ่งให้รอแต่เปิ้นบอกว่าต้องเบิ่งลึกๆว่าซั่นบ่ลึกมันสิบ่เห็นมันลี่อยู่แม่นบ่เออเอาต่อเอาต่อพี่น้องเอาต่อ
ตกลงคนที่ไหนเนี่ย
ทุกจังหวัดแม่แม่ อยู่เหนือก็อู้เหนือเจ้ามาอีสานก็อู้อีสานมาภาคกลางก็เว้าภาษาภาคกลางเจ้า
พูดใต้หน่อย
เออได้ก็เรียกได้เด้อ อร่อยดำบลื้อ อ่า อร่อยจังหู้ ได้นิดนึงอลิตาบิดอังกฤษก็ได้เด้อ What your name เด้อ เป็นบ่ ปากตอแหลอีนี่เว้าอย่าไปใส่ใจมันดอกเอาต่อเอาต่อพี่น้องเอาต่อ คืนความนุ่มกระชุ่มกระช่วยแม่นบ่ไอ้กระชุ่มกระช่วยบ่อ่ะใหญ่แข็งเงาบ่พ่อกระชุ่มกระช่วยอีกขึ้นมา ช่วยเพิ่มน้ำสเปรมอันนี้ต้องถามเอี่ยเล่า อยากบอกน้ำสเปิร์มน้ำสเปิร์มก็ไม่น้ำ
ไม่มีสเปซ
โอ้ยแก่ข้าวแก่ข้าวพี่น้องเอ้ย มันรั่วมันรั่วมันรั่วมันมันก็สิซ่องหิวเข่ามันเว่าคิดเว่าถูก มันสิซ่องหิวเข่าแห้งพี่น้อง อย่าเว่าอย่าเว่าว่าอยากอายได้น้ำสเปิร์มมาสั่นเปิร์มกับเปิร์มเอ้าเปรมน้ำสเปิร์มเนาะ อันน้ำสเปิร์มนี่เฮาก็ต้องถาม เอา อหย่างน้ำสเปิร์มเอาน้ำสเปิร์มเปิร์มกับเปิร์มเอา
ไม่รู้
โอ้ยแม่เราก็หัวไหลเหี่ยวไหลได้อยังหัวดุไหล
ไม่ไหล
อาจารย์ว่าจะ ช่วยเพิ่มน้ำสเปิร์มในน้ำอสุจิแม่นบ่เออในน้ำอสุจิ แม่รู้จักบ่
บอกรู้จัก
รู้ว่าแม่ก็สิลืมแล้วล่ะแปดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แม่นบ่ เอาหนูเปล่าให้เล่าไปเรายังสาวอยู่เนาะเอออายุหลายแต่ว่าเราสาวอยู่
สาวนะ
แม่นเรายังสาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะเออ บัดนี้ ช่วยสเปิร์มน้ำในอสุจิก็คือเวลาเรามีอะไรกันแล้วน้ำมันจะเยอะมากขึ้นจากคนที่ว่ามีอะไรแล้วมันจะแห้งนะคะมีอะไรอะไรแล้วมันจะแห้งมันจะเจ็บนะคะพูดลึกไปไหม
ไม่ลึก
นะเห็นภาพเลยนะคะ ก็คือมันจะไม่ได้เจ็บทั้งคู่อะค่ะ อืมผู้ชายก็ไม่เจ็บผู้หญิงก็ไม่เจ็บเพราะว่ามันมีน้ำนะคะมันมีน้ำที่หล่อลื่นดีมากเลยนะคะตัวนี้เหมือนพิสูจน์แล้วนะคะการันตี <laughs> การันตีค่ะการันตีว่าดีจริงๆนะคะอันนี้การันตีได้นะคะช่วยบำรุงไขกระดูกและบำรุงลดภาวะวัยทองนี่สำคัญ
ใครไว้ทอง
ใครวัยทองยกมือขึ้น อ้าว แม่ยอมรับโดยดี เลยมาแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอาร์เอสสาม
เหมยก็เหลืออีกสองปีค่ะจะเข้าสู่วัยทองนะคะไม่เป็นไร
แก้ปัญหาหมดแล้ว
จะวัยไหนก็ช่างใช้ อาร์ เอฟ ไปก็อารมณ์ดีทุกคนนะคะใช้แล้วอารมณ์ดีทุกคนเลยนะอันนี้ทุกคนต้องยอมรับนะคะว่าอารมณ์ดีจริงๆเมื่อก่อนเหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆเลยนะคะทุกวันนี้ต้องยอม อาร์ เอฟ ค่ะ เพราะว่าดีจริงๆนะคะไม่เคยยอมเลย แต่ต้องยอม อาร์ เอฟ พอยอม อาร์ เอฟ ปุ๊บก็ต้องยอมท่านผู้นำพ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านเลยท่านแนะนำอะไรมาเอาหมดเอาหมดเอาหมดนะคะเอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างเอาทุกท่าแล้วมันจะดีจะประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวทุกท่าไม่เอา
มันต้องครบวงจรค่ะครูบัวขา ถ้าไม่ครบวงจรมันสิบ่เสร็จ จ้า นั่นเห็นว่าว่าให้ยอดอีกแล้ว
อยากไปย้อนอยากไปย้อน
อย่าไปยอด นะคะ นะคะแล้วก็มาอีกสู่ข้อหนึ่งคือข้อที่สี่ก็คือเผาผลาญไขมันในหลอดเลือดนะคะคนเราที่เจ็บป่วยเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าป่วยเพราะอะไรเนื่องจากเลือดไม่ดีนะคะเลือดเหนียวเลือดหนึบนะคะมันไหลเวียนไม่สะดวกแล้วคนก็จะมีอาการอ่าคล้ายคล้ายอะไรนะเขาเรียกเส้นเลือดฝอยในสมองตีบบ้างแตกบ้างนะคะเพราะว่าเลือดเราไหลเวียนไม่ดีมันเหนียวมันหนึบนะคะพอเราใช้ตัวนี้ไปปุ๊บมันไปละลายริ่มเลือดเราให้ไหลเวียนสะดวกทันทีอาการเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับพวกเราชาว ไอ เอฟ สาม นะคะคนไหนที่เป็นแล้วเราก็ไปช่วยกันดูแลพวกเขาให้กับฟื้นฟูปรับสภาพเต็มเซลล์ในร่างกายเขากลับคืนมาให้เหมือนเดิมนะคะเขาจะได้ไม่หายเราก็ได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วย
เขาจะได้หาย
ฮะ
เขาจะได้หาย
ก็เขาจะได้หาย
เมื่อกี้พูดว่าเขาจะได้ไม่หาย
เขาเขาจะได้หายค่ะ เหมือนบอกว่าเขาจะได้หายนะคะแล้วเราก็จะได้มีตังค์แล้วก็จะได้มีรายได้เขาก็จะมีรายได้ด้วยนะคะ บอกบุญไม่จ้องจับผิดเหมยฟ้านะคะเหมยฟ้าไม่หลุดง่ายๆเหมยฟ้าไม่หลุดง่ายๆนะคะ แต่อย่าเผลอถ้าเผลอเมื่อไหร่หลุดเมื่อนั้นอ่าช่วยเผาผลาญน้ำตาลในกระแสเลือดเห็นไหมคนแก่ทำไมอ่าเป็นเบาหวานกันเยอะนะคะมันเกิดจากไขมันเอ้ไขมันอุดตันเส้นเลือดเส้นเลือดไหลเวียนไม่สะดวกบวกกับน้ำตาลเยอะสุดท้ายก็เป็นโรคเบาหวานความดันโรคตับโรคไตโรคมะเร็งโรคปอดไขมันอุดตันเส้นเลือดครบวงจรเลยนะคะ อาร์ เอฟ ไปกำจัดหมดเลยไม่เหลือสุดท้ายบอกว่าโอ้เหมยดีจังเลยว่าสั่นเพื่อนว่าสร้างอีกสร้างอีกว่าสั่นหลวงพ่ออู้ยอยู่อันวิจิตเด้อเล่าใส่ไหมใส่ไปเครื่องกระปุกบ่ท่านเบิดแล้วสร้าง อันโยมเอามาให้อาตมาอีกสองกระปุกว่าสั่น สร้างต่อหยาดบ่มีใส่เสร็จปุ๊บเราบอกอันลูกวัดต่ออีกเพื่อนบอกว่าโยมสั่งมาให้อีกสองกระปุกว่าสั่นส่งมาอีกนี่อัพไล่แล้วส่งส่งส่งให้พระอีหลีบ่ได้ตัวอันนี้ความจริงเด้อพี่น้องลองไปปลาไหลเผือกอ่า
โอ้โหเพิ่งจะจบปลาไหลเผือกซะแล้ว
อันนี้เว้าพื้นเรื่องปลาไหลเผือกได้แม่อย่าเฝ้าง่วงนอนอย่าเฝ้าหิว อยู่เป็นหมู่กันก่อนความหิวอ่ะเออ บกมาเรื่องหิวอีกแล้วบัดที่นี่บัดนี้มากลุ่มอันนี้กลอยค่ะกลอย ผู้ใดรู้จักกลอยแน่พี่น้องเอ้ยผู้ใดรู้จักกลอยแน่
ใครรู้จักใครรู้จัก
มันเป็นสีจังไดกลอย
มันเป็นหัวกลอย มันเป็นหัว
อ๋อ
มีลักษณะเป็นหัวอยู่ใต้ดิน
แม่นบ่แม่เคยเห็นกลอยหัวบ่
หัวกลอย